กล่าวสวัสดีเข้าสู่ขั้นดูหัว joq TV ของเว้นเกมคุณพ่อหัวหอมใน part ที่ 4 เองครับ ก็ดูดามใหม่นะ เดี๋ยวพอพายุปกกันหนึ่งครับ อันนี้จะเล่นเลยไปอะ อันนี้จะโดดแค่ตรงนี้ได้อยู่ไหม เดินไป จะเดินไป เอ้ยอยู่ไป มันโดด สวน ถ้าเกิดดาวไหนเก็บยากผมก็ขอไม่เก็บนะแต่ถ้าเกิดผมพลาดนี่ก็ขอไปด้วยกัน เอาไปหนึ่งกันโอเคได้ฮะ ปัญหากิจคือกล่องเนี่ย ปัญหาคือกล่องเนี่ยมันขึ้นที่ไปเองอะ มันปัญหาหน้าคาดิ มันก็จะกล้าขึ้นทุกคนจากไม่ได้เลยไง เอา นี่ก็จะผ่านด่านนี้ไหมเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวผมก็พูด double jump นะ เป็นนิ้งกันนะครับ โอ้ย ดาสคี โอ้ย ก็ผลักกระโดด ผลักกระโดด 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 โอ้ยอยากไปมาเร็วได้ เฮ้ยผมขึ้นไปก่อน นั่นแหละ บาตะพาน ผมไม่อ่านนะครับ พอนี้เจ็บจบภาคนี้ก็เรียกภาคสองต่อ แต่ภาคสองก็ไม่ง่ายเกินไป เออ ลองไปก่อน อ๋อ มันได้ใช้วิชาของพูดด้วย นี่กูจะเลือกทางไปใช่ไหมเนี่ย เอ้า อ๋อไปถึงกันครับ โอเค เก็บดาวไปเมื่อกี้ผมเก็บดาวนะ ดาวฝั่งนี้เห็นช่องตรงนี้ไหม ไม่อะมันดาวฝั่งนั้น เออ ผ่าน ถ้าเกิดยี่เสียงข้างนอกเหมือนกับว่ามีมันตกแข่งคาก็ขอไปด้วย งามเงินหน้าไหนอะไม่รู้ว่าจะฝนตกเปล่าอีก เออ จะกำหัวเสียแก้ว เจอดาวที่นั่งคานแล้ว เอ้า โอ้ยยังยิ้มเป็นหนึ่งกันครับ เอ้า เออ งานคันเจอกระดักโจรที่ตายเหอะ โอเค โอเค คุณไม่เจอด่านยังไงที่เป็นพวกด่านน่ารำคาญนะ โอ้ยนี่ต้องโดดก็ให้มันตก ให้ใครว่าถึงมีดาว ตรงนี้โดดไปเอาดาวได้อยู่นะ ไม่ได้วะ โอ้ยเกือบ โอ้ย เกลียดด่านที่ต้องงอไปให้มันตกอ่ะ ผมไม่เจออะไรที่น่ารำคาญ เห็นไฟฟ้าที่กูโคตรปวดใจ เห็นลูกตุ้มบนหัวอีก มา เออ save point เห็นมีลูกตุ้มเบิร์มตามเราอีก จะโดดผ่านได้ไหมเนี่ย โอเค ด่านนี้ไม่มีดาวเหรอ หรือว่ามีแต่เราไม่เห็นวะ เดี๋ยวหาดูได้มั้ง เดี๋ยววิ่ง ย้อนไปถึงผ่านตรงจุด โอเค มันกระดานไม่มีดาว เดี๋ยวค่อยหาวิธีการเอาเก็บ นี่ก็เจอตัวใหม่อีก โคตรน่ารำคาญ ฮอทดอก บอสตัวต่อไปเป็นตัวไหนวะ เอ้า เราจะไปผ่านนะ ปัจจุบันได้ นี่เห็นช่องดูข้างล่างตรงนี้ไหมครับ ตรงนี้มีดาวอยู่ เก็บได้ครับ นี่ก็ฮอทดอก มันมีจุดเซฟให้กูไหมเนี่ย อ๋อ นี่ไง ไม่ถึงตัวลูกแล้ว เอาลูกไปใกล้ๆ นี่ก็ฮอทดอกอีกแล้วเหรอ โอ้ย เหี้ย เกือบ ตรงนี้มีดาวด้วยอย่างเงี้ย ทำไมต้องเป็นดาวแนวนี้ด้วยอย่างเงี้ย โอ้ย นาปีหอคอยเหรอ กูต้องรอให้มันตรงกัน ตรงกันสิวะ เอ้ย เป็นหนึ่งกัน โอเค ปาจับขวาได้สักที ไอ้ด่านเนี้ยมันจะใช้เวลาฮะ จนกว่าจะอยู่ในกันหน้าเดียวกันน่ะ ให้ตายเหอะ เห็นดาวที่อยู่ตรงนั้นไหม คุณต้องการแบบ ต้องอยู่ริมสุดเลย เนี่ย ได้ดาวแล้วหนึ่งดาว ผมคิดว่าขอจบปีนี้กันนะครับ ถ้าใครชอบกดไลค์กดติดตามให้ตามคลิปใหม่จากผมด้วย ค่อยเจอใหม่ครับ บ๊ายบาย เจอใหม่เลยครับ ก่อนที่ผมจะจบ เหมือนว่าผมจะขาดดาวหนึ่งจริงๆด้วยแฮะ เดี๋ยวผมต้องไปเก็บไปนะ หลังจากที่ปิดพาร์ทรวมเก็บด่านตกอะ และอีวิกิดาก็จะถึงนี้ด้วย อีวิกิดาก็จะถึงด่านบอสด้วย โอเค ผมขอจบพีนี้กัน ถ้าชอบกดไลค์กดติดตามให้ตามคลิปใหม่จากผมด้วย แค่นี้แหละ บ๊ายบาย เจอกันใหม่เลยครับ